สวัสดีครับ อยู่กับหนุ่มสกลคนสว่างครับ มื้อนี้ พามาบุกโรงงานปั้น หม้อปั้นไหกันครับมื้อเฮ็ดงานเกาหลีสิเป็นจั่งใดเนาะ ตามกันไปครับ มาครับ มาเบิ่งเนาะครับเนาะการเฮ็ดงานในเกาหลีครับ โอ้ครับ สวัสดีครับ เนี่ย มาถึกจังหวะเพิ่นปั้นพอดีครับ หน้างานเพิ่นเฮ็ดหยังก่อนนะเฮ็ดนี่
ไหครับไห
ปั้นไห
ครับ
อ๋อ
เฮ็ดไหพี่น้อง
นี่นะครับ เครื่อง ปั้นแล้วฟองน้ำลูบพร้อมบ่
น้อยครับลูบจักหน่อย ไม่ไปบ่อยากมันครับ
เป็นแผนกไผแผนกมันบ่
นะครับ
เป็นแผนกไผแผนกมันบ่
แม่นครับ ปั๊มครับ ปั๊มโดยเฉพาะครับ
นี่ครับ ดินหม่องเพิ่นตัดดิน มันมีเซ็นเซอร์นั่นบ่ มีเซ็นเซอร์พร้อม เยอะ <laughs> นี่ครับ เป็นเซ็นเซอร์มันครับ ดินมาฮอดนี่มันก็สิหยุดเองครับ มันมาเซ็นเซอร์มัน นะเบิดดินแล้วครับเลย ประมาณนี้ครับ นี่หม้อครับ เป็นร้อยมันบ่นี่ เป็นร้อยเพิ่นเลยบ่นี่ รอบหนึ่งเท่าใดนี่
ปั๊มห้องเซ็ตห้อง
บ่ รอบหนึ่งนี่ได้จักหม้อนี่
รอบหนึ่ง 40 กว่า อยาก 50 ครับ
รอบละ 40 ครับ
แต่ว่านี่พิมพ์มันแตกหลายแล้ว
ฮะ
พิมพ์แตกหลาย เหลืออยู่ 43 หน่วยครับ
อันนี้เป็นฝามันเนาะ คู่ละหลายปานใดกว่าอยู่นี่ คู่ละหลายปานใด
2-3 ล้านนี่ล่ะ
อ๋อ 7-8 หมื่นเลยเลยดิ
ครับ
อ๋อ เด้อ ผู้ใดสนจิตสนใจ เบิ่งเอาโลดครับ ครับ มันจะเป็นฝา ปั้นออกมาแล้ว เดี๋ยวจะไปให้ไปเบิ่งตอนซุมมันแห้งๆ ครับ นี่ก็มากึง แม่นบ่ อันนี้ก็กึง กึงปากกึงหยังมันออกเด้ นี่นะครับ มันแห้งเลยจั่งมาเฮ็ด นี่ครับ ปั้นออกมาแล้ว นี่ก็จะเป็นกล่อง นี่ครับ เป็นลายมัน อบติดสติกกอกสติกเกอร์ออกมาแล้ว เนี่ย เพิ่นก็ถ่าขึ้นเตาครับ ผู้เพิ่นนี่เพิ่นก็สิปั้นอย่างเดียว ผู้หนึ่งก็เพิ่นก็สิเซ็ต เวลามันแห้งมาแล้ว
ใช่แล้วครับ
ปั้นนี่แล้วก็แล้วแม่นบ่นี่
แม่นครับ สิเอาไปเซ็ตอีก เซ็ตข้างในมันอีก
ไม้เดียวนี่ตัวสนิทแม่นบ่
แม่นครับ
เหลือไม้เดียวนี่ เดี๋ยวครับ แกะออกมาแล้ว นี่เถ้าแก่เพิ่นก็เช็ดอยู่ แล้วพอดีเห็นบ่นี่
เดี๋ยวแล้วครับ
ดับเครื่องแล้วครับ
เดี๋ยวแล้วครับสิไปเช็ดได้บ่นี่
เช็ดอะไรบ่แกะบ่นี่
เช็ดอย่างที่เราเช็ดอยู่นะครับ เราเช็ดก่อนนี่สิ
เช็ดทะ
แม่นครับเช็ด แต่เราบ่ให้เช็ดไม่ให้แกะเลยกับ มันแกะได้แบบจังไงบ่ล่ะ
บ่ เอาคือบ่ดับอันนั้นซินะ
แล้วครับ
เป็นตาหนักเนาะ
ครับจมซุมื้อกันมันสิเบานะครับมันจมซุมื้อ
จมซุมื้อสิเบาเองเลยดิ
ครับ เครื่องแล้ว
เอาดินนี่บ่ได้ผสมบ่
นะครับ
บ่ได้ผสมใหม่บ่คือเราผสมเอง
เอาไปบดใหม่ครับ
บ่เพิ่นสิไปเฮ็ดเองบ่
บ่ครับเขาก็เอาไปบดใหม่ซื่อๆเนี่ยครับบดกับหมู่อันเก่าอันใหม่มันนะ บดเสียดินเอาไปบดกับอันใหม่มันนะครับ ไปบดปนกันคือเก่าน่ะ
ผสมมาใส่อีกเลยดิ
ครับบ่ใช่บ่เป็นหยังครับ
นะครับ อุปกรณ์การปั้นเพิ่น เป็นเครื่อง ปั้นแล้วก็มาเช็ด
เช็ดได้หมดนี่เท่านั้น เช็ดรอบๆปาก
โอ้ยหลายขั้นตอนเนาะเพื่อสิได้
ครับคันปั๊ม คันเฮ็ดไปจั่งซี้มันสิสบายคนคนเขานำนะ เขาสิได้บ่ต้องมาลบคัดไป
มันเป็นหยัง
น้ำมันหน่อยแล้วมันสิเป็นจั่งซี้แหละ
ดากมันเล่า
ดากมันเป็นห้อย ขนาดว่าอัดลงบักแฮงนี่ คือที่ผสมดินผสมเร็วกว่านี้นะ น้ำมันบ่พอมันก็เลยเป็นแนวนี้ คันน้ำหลายแน่ก็สิบ่แห้งก็เป็นได้บัดนี้ พอบ่แห้งแล้ววันนี้งานก็เสีย แต่ออกมาเร็วนะ แต่ว่า มันเป็นนิดหน่อย มีแหน่นิดหน่อยล่ะ
เถ้าแก่เพิ่นก็สิขึ้นเตาเผาครับ
มันเป็นหอยซื่อ
อันนี้อันเตาเผาแม่นบ่นี่ บ่แม่นเตาอบ ได้ใช้อยู่บ่เตานี่
ใช่ครับ เตาอบแห้งซื่อๆ อบเตาแรกอบแห้ง เตาสองอบสี เตาแรกอบแห้ง เตาสองอบสี
มื้อนี้เอาสองรอบบ่ติมื้อนี้ สองรอบก็ 80 หน่วย
สองรอบครับ 88 หน่วย
โอ้ งามเลยเนาะ แม่นเบิดตินี่ มันนี่
แม่นเบิด
ต้องไอ้รถบ่ไปลูบนี่
แม่น
เทิงๆ
แม่น
มันก็ยังเป็นขอบเป็นหยัง ถ้ามันแห้งมาขูดนำก้น
แม่น ถ้าเอาไปฝน
อันนี้รอบแรกแม่นบ่นี่
แม่น
รอบแรกก็เลยมาเช็ด ถ้าแกะซุมนี้
รอบแรกครับ
ถ้าแกะออกจากพิมพ์ซุมนี้แม่นบ่
แม่น มันเป็นอยู่สองไม้นี่นะ ไม้สองไม้ ช่วงดินแข็งๆ คือมันบดบ่ส่ำกัน มันเลยเป็นฮอยจังซี้
ผู้นั่งเช็ดก็เช็ดจั่งซี้แหละครับ เนี่ย รอเช็ด นี่แหละครับ เครื่องผสมดิน หม่องวางเพิ่นไปปั่นมัน พามาทัวร์โรงงาน ปั้นไหปั้นหม้อครับ เนี่ย ผู้ใดสิย่อขึ้นให้นี่ เทิงๆ เอามาวางไว้นี่ เดี๋ยวเพิ่นสิย่อขึ้นให้บ่
เถ้าแก่กับนุ
หึ
เถ้าแก่กับนุสิเป็นคนยกขึ้น
ต้องมาลูบให้ฝามันเข้า ให้พอดีกันแม่นบ่
ถึงเขาล็อกมัน
นี่ครับมันก็เป็นลายงามเลยเนาะ เฮ็ดออกมาละ เหลี่ยมงามดีเลยล่ะ
มาเรื่อยๆจังซี่นะ แต่ว่าก็โดนๆมื้อ เขาเจ้าก็อยู่บ่ไกลนะอยู่ออกไปเจียงวันนะ
อาจจะเอาเข้าเตาแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
เอาเข้าเตาแล้ว บ่เอาเข้าเดี๋ยวนี้ก็จักหน่อยนี่ล่ะผมว่า
อยู่ทางในมีอีกบ่นี่
อะไรครับ
เตาทางใน
เบิดแล้วเบิดแล้ว
มีเตาเดียวบ่โยออกโยเข้าอยู่นี่บ้านเราน่าจะมีอีกนะ
มีทั้งเบิดสองเตา
บ่อันรถนี่แหมรถนั่น
อ๋อรถอ่ะรถมี3,000ข้างในก็มี เดินข้างในคันหนึ่ง
จะเอาอันนั้นออกก่อนละมั้ง แข็งแรงเนาะ
เดี๋ยวเรามันพ้น ฉีดยารอบเลยจะว่า
หึ
ฉีดยาหลายรอบแล้วเด้อ
บ่
แต่ว่าเราก็ทนอีหลี
มันสิเอาออกมั้งเนาะ แกะบ่บัดนี้ แกะนี่แล้วก็แกะฝานั่นน่ะติ
แล้วก็จบเรียบร้อยงาน
บ่ได้เช็ดบ่
เช็ดเนี่ย
บ่ มาเบิ่งตอนเพิ่นแกะครับบัดนี้
นี่แหละทางมันติดมันเห็น
หึ
ขี้ดินมันติด
ธรรมดาเนาะ
มันทะลุมันบ่คือเปิดฝาไหม
โอ้เตามันบ่มีงานเตาเป่า
อ๋อ
เตาเป่า งัดเมาเลยตัวนี้ เปลี่ยนเตาแล้วครับ Good ดีเลยอยู่ 조금 เทส เปลี่ยนเตาแล้วครับบัดนี้ เอาเตานี่ออกมาเอาไว้
ปากมันตีเขา
บอกมันเตี้ย อันนี้เราปั๊ม
ที่แต่ของกับปั๊ม
สี แล้วปั๊มนี่
นี่แต่ของปั๊มหลอกที่ตายไปยังสอง
หลังจากปั้นเครื่องนี้แล้วมันก็ ฮอดเวลาเอาออกเนาะบัดนี้ วิธีเอาออก โอ้นี่ครับ เสียงระเบิดเตาครับ เป็นโรงงานครอบครัวสบายสบาย อู้ จุดเตาเป็นตาย้านเด้
มันระเบิดมาจะว่า
พู้นล่ะครับปานจุดบั้งแก๊สพู้นล่ะครับ จุดแก๊สอีหลีเลยบ่ <laughs> ธรรมดาล่ะครับ ออกพรรษาเนาะเขาเจ้าก็จุดบั้งแก๊ส <laughs> อิหยังซั้นนี่ ฮ้างแล้วบ่เดี๋ยวนี้หึ เครื่องหยังซั้นนี่มันฮ้างแล้วบ่
ว่าในห้างว่าไง
เฮ็ดหยังนี่
ตาเกียว ตาเกียวฟ้า
อ๋อ
บ่ได้ดอกนี่ได้ชิมซื่อ
มันเป็นหยังฮ้างแล้ว
ฝาบ่ฝามันเฮ็ดไปแล้วมันหมุนใส่กันบ่ได้ไหม
อืม
ตาเกียวกดแล้วก็ แหย่ใส่
เกลียวเกลียวหม้องนี้มันนี่บ่เฮ็ดเป็นเกลียวอืม
แม่นแม่นแม่น เนี่ยนี่ดิวางลงไปวางพิมพ์ลงไป เอาปั๊มเนาะวางพิมพ์ใส่แล้ว เนี่ย มันสิมีสวิตช์นี่ดิแหย่ใส่มันก็ติดมันก็สิหมุนจื้อ นั่นตัว ถ้าบ่ได้หรอกเฮ็ดยาก เครื่องมันบ่ได้
เอาเข้าแล้วครับเนี่ย เข้าเผาแล้วครับบัดนี้ หุ่นโจอันดิทางนี้ เข้าบ่ได้ครับ ติดข้างบน ค่อยบายเลยติ
บอกเฮ็ด แบบค่อยๆใบเอาพอดีนะ มันก็แข็งแน่อยู่ ลืมไป
คือบ่ตูดไปไว้แก่นั้นบ่ จงได้ย่อขึ้นอีกครับปั้น
แจ้งเอาให้เลี้ยงเลย มันเลี้ยงเรียบร้อยครับ ทางไว้แน่ครับได้บ่จากตูนะ
เอามื้อนี้ก็มารบกวนเพิ่น หลายนาทีแล้วครับ ยังไงก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับเด้อ
สวัสดีครับผม
ฝากกดซับสไครบ์หนุ่มสกล
ฝากช่อง คนสว่างนำนะครับผม
ครับผม ถ่ายทำโรงงานเนาะเกาหลีเป็นจั่งใด สวัสดีครับ